สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Camry นะฮะ 2.4 Hybrid ปี 2013 คันนี้นะครับเราเปิดขายอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าเครดิตดีก็จะได้เต็มเลยครับฟรีเงินดาวน์นะครับก็อยู่ประมาณ 7,000 กลางๆนะ 6 ปี ออกรถจัดโอน 8,000 บาทนะฮะ รถลำดับที่ 2 นะครับ ประวัติเช็คเข้าสู่ตลอดนะตัวรถเป็นสีเทานะครับ รุ่นไฮบริดนะแบตเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control วิทยุจอ มีกล้องมองถอยหลังนะครับแอร์แบ็กคู่ ระบบเบรก ABS เบาะหนังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็สวยสะอาดใหม่เก็บปรับปุ่ม push start นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับ มีแอร์ตอนหลังนะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่ราชพฤกษ์นะครับ นนทบุรี สนใจโทร 061-443-2829 ครับ